รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
SuccessChannel ขอนำเสนอ TheSuccess
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ The Success ยังคงอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเทปสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่านอกเหนือจากพัฒนาการด้านของอิเล็กทรอนิกส์ด้านของดิจิทัลนะคะแล้วก็เทคโนโลยีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยพัฒนามาโดยตลอดอนาคตจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันอีกบ้างนะคะรับฟังพร้อมกันค่ะกับคุณสิริธิดาพนมวันณอยุธยาผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้เองเนี่ยต้องเรียกได้ว่า คำที่ฮิตมากๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ speed กับเรื่องของ scale speed ก็คือว่าในเรื่องของการพัฒนาต่างๆเนี่ยต้องมีการปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะคะสามารถที่จะปรับกระบวนการต่างๆในการทำงาน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยให้ตอบสนองต่อสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง scale คือนอกจากว่าเราปรับตัวเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยการขยายตัวนะคะให้กว้างขวางให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถแข่งขันได้ในตลาด ในเรื่องของเทคโนโลยีชีวมิตินะคะ ประเภทในเรื่องของการจดจำใบหน้าหรือว่า face recognition เนี่ยก็จะช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะคะการยืนยันตัวตนเนี่ยได้ถูกต้องตรงกับคนลดเรื่องของการทุจริตลงนะคะในเรื่องของความผิดพลาดเวลาที่เราเปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารเนี่ยปกติเราต้องไปติดต่อที่สาขาต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะคะต้องใช้เอกสารจำนวนมาก การที่เรามีการยืนยันตัวตนไว้กับธนาคารใดธนาคารหนึ่งแล้วนะคะสมมุติว่าถ้าเราต้องการจะไปเปิดบัญชีกับอีกธนาคารหนึ่งเขาก็สามารถที่จะมาสอบถามธนาคารนั้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาที่สาขา นอกจากนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็ขยายการให้บริการเนี่ยไปที่บริษัทหลักทรัพย์ ไปที่บริษัทประกัน หรือว่าบริษัทที่ให้บริการทางด้านสินเชื่อ ขอสินเชื่อ ขอเปิดบัญชีหลักทรัพย์ หรือว่าขอซื้อกรมธรรม์โดยใช้วิธีการยืนยันตัวตนเนี่ยข้ามหน่วยงานกันได้ ก็เพิ่มความสะดวกให้ไม่ต้องเสียเวลาไปติดต่อที่สาขา นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการใช้ข้อมูลนะคะหรือว่า Big Data นะคะการใช้ Machine Learning หรือว่าการใช้เรื่องของ AI นะเหล่านี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยเสริมให้ผู้ให้บริการต่างๆนะคะสามารถนำมาพัฒนาใช้ให้บริการของตัวเองเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะตรงใจลูกค้า ลูกค้าก็จะชื่นชอบ แล้วก็กลับมาใช้บริการกับเราค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับ 2 คำที่จะกลายเป็นอนาคตของระบบการชำระเงินของบ้านเราก็คือต้องมีทั้ง speed คือความเร็วที่เพิ่มประสิทธิภาพ และสเกลคือกระจายไปยังวงกว้างด้วยนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ใครหลายคนได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนทั่วไป หรือแม้แต่ภาคธุรกิจด้วยค่ะ ต้องรอติดตามกันค่ะ เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนำเทคโนโลยีมาใช้ในทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Machine Learning AI นะคะหรือแม้แต่ Big Data ที่นำมาประยุกต์แล้วก็ใช้ในหลากหลายมิติด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ The Success ที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ใครไม่อยากพลาดข้อมูลที่น่าสนใจ อย่าลืมนะคะว่ากดไลค์ได้ที่ Facebook แล้วก็ไป Subscribe ได้ที่ YouTube ของ The Success ด้วย วันนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ
TheSuccess.